วันนี้พี่ช่างก็มาติดผ้าม่านที่ออฟฟิศกันแล้วค่ะน้องมดก็แวะมาดูทุกขั้นตอนที่พี่ช่างทำกันเลยค่ะนี่เลยค่ะอุปกรณ์ของพี่ช่างก็ครบครัน
ค่ะ ค่ะ
สีผ้าม่านที่เลือกนะคะ ก็จะสีใกล้เคียงกับพื้นเลยค่ะ เป็นสไตล์มินิมอลตอนที่น้องมดเลือกร้านนะคะ
ซึ่ง
ก็ดูรีวิวมาอย่างดีเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะติดเป็นมูลี่ค่ะ เพิ่งติดเสร็จน้องมดก็ทดลองเลย ชื่นชมพี่พี่ช่างเลยนะคะทำกันไวแล้วก็เนียบมากๆ ของเขาเน้นคุณภาพจริง
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศเล็กๆของน้องมดนะคะ
ค่ะ
เอาไว้ทำงานค่ะ หรืออาจจะเป็นห้องนอนไปด้วยเลยก็ได้ไหนๆทำทั้งทีนะคะน้องมดก็ทำที่ตัวเองชอบสุดๆไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นออฟฟิศทำงานแล้วก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ
แล้ว
ส่วนเจ้าปลาทูนะคะ ก็แอบมาซนอยู่ตรงนี้นี่เอง ความจอมซนนะคะ ยกให้เจ้าปลาทูไปเลยค่ะ วิ่งเข้าออกตลอดเลยแล้วก็แอบกวนพี่ช่างด้วยค่ะสรุปน้องมดไม่ได้มาดูพี่ช่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามาเล่นกับเจ้าปลาทู ก็ซนซักขนาดนี้น้องมดแอบหมั่นเคี้ยวมากๆค่ะ
ก็
เดี๋ยวให้ดูการทำงานของพี่ช่างเนียบสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ช่างบอกว่าติดตั้งนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาไม่นานค่ะ แต่ว่าตอนที่รีดอะค่ะ ใช้เวลานานนิดนึง ใส่ใจทุกรายละเอียด งานออกมาเรียบร้อยมากและสีผ้าม่านนะคะ
ค่ะ
ก็สวยตรงปกค่ะน้องมดชอบสุดๆเลย หลังจากติดผ้าม่านเสร็จนะคะ
เลย
ก็จะเอาอุปกรณ์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์เข้ามา สีแบบนี้มองไปสบายตา
ค่ะ
มีความดูเรียบร้อยรู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะใช้เวลาในการติดตั้งก็ไม่นานเลยค่ะไม่ใช่แค่น้องมดนะคะ
มี และ ค่ะ ค่ะ
ที่มาดูหน้างานค่ะ เจ้าเฮโลก็มาด้วยตรงไหนที่มีเจ้าปลาทูนะคะ
ตรง
ก็จะไม่มีเจ้าเฮโลค่ะ เขาไม่ถูกกันนะส่วนด้านบนสามเหลี่ยมน้องมดก็ให้พี่ช่างติดผ้าม่านเพิ่ม
ส่วนนะคะ
ตอนนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ดูสวยงามมากๆ ชอบใจสุดๆเลย เวลาที่น้องมดอุ้มเจ้าปลาทูทีไรนะคะ
ค่ะ
เจ้าเฮโลไม่ชอบเลยแอบน้อยใจนะคะ
ค่ะ
แบบนี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปง้อหน่อย ล้างเหมือนเดิมนะเจ้าเฮโลหลังพี่ช่างติดผ้าม่านเสร็จนะคะน้องมดก็จะมาย้อมผมให้กับคุณป้าก็จะมากลบผมขาวนะคะ
หน่อย ก็ค่ะ
แล้วก็ทำกันย้อมสีใหม่เลย เสร็จแล้วก็หมักด้วยเคราตินนมแพะหลังหมักเสร็จนะคะ
ค่ะ และ
ก็ไปเป่าให้แห้งแล้วก็ใช้คาลิสต้าหัวเชื้อนมแพะตัวนี้เลยช่วยผมนุ่มลื่นตรงนะคะ
แห้ง ค่ะ
ใครที่ผมชี้ฟูก็จะดูสวยเงางามขึ้นค่ะ